บทที่ 1047 ทุกๆฤดูหนาวคฤหาสน์หลายแห่งในเมืองหลวงจะจัดงานเลี้ยงผิงไฟทั้งเล็กและใหญ่ หนานกงเย่มักจะไปคฤหาสน์ขององค์หญิงหยงหยางตามปกติ และเธอก็คุ้นเคยกับมันแล้ว อย่างไรก็ตามคราวนี้งานเลี้ยงผิงไฟจะแตกต่างออกไปเล็กน้อย หยงหยางส่งข้อความและเชิญเจ้าชายขุนนางและครอบครัวผู้มีชื่อเสียงมากมายในเมืองหลวง ชั่วครู่หนึ่งผู้คนส่วนใหญ่ก็ตกตะลึง ทุกคนรู้ดีว่าเจ้าหญิงหยุนเฉิงชอบที่จะมีชีวิตชีวาและชอบจัดงานเลี้ยงต่างๆในคฤหาสน์ของเธอ แต่เจ้าหญิงหยงหยางนั้นแตกต่างออกไป เจ้าหญิงผู้เคยต่อสู้ในสนามรบนี้แตกต่างจากผู้หญิงทั่วไป ยกเว้นเหตุการณ์ที่น่ายินดีในคฤหาสน์แล้ว คฤหาสน์แห่งนี้จะไม่มีงานเลี้ยงใหญ่ตลอดทั้งปี เจ้าหญิงหยงหยางเองก็แทบจะไม่เคยไปร่วมงานเลี้ยงในคฤหาสน์อื่นเลย แต่เธอกลับจัดงานเลี้ยงนี้ให้กับเวินหยู หนานกงเย่ยังได้รู้จากฟู่หยุนหยานว่าหยงหยางได้เชิญเจ้าชายและเจ้าหญิงมาด้วยหลายคน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเธอให้ความสำคัญต่อเวินหยูหลานชายของเธอมากเพียงใด เช้าวันนั้นหนานกงเย่แต่งตัวสวยงามเป็นพิเศษ และสวมชุดสีแดงกุหลาบรับกับผิวราวกับหยกของเธอ ทำให้เธอดูบอบบางยิ่งกว่าดอกไม้ เมื่อเซียวเฟยมองดูเธอความประหลาดใจก็ฉายในดวงตาของเธอ และเธอก็ชมเชย พี่สะใภ้คุณสวยมาก เธอพูดอย่างจริงใจไม่มีความสุภาพใดๆและสาวใช้หลายคนที่อยู่ข้างๆเธอก็หัวเราะ พวกเขาคุ้นเคยกับนิสัยที่ตรงไปตรงมาของเซียวเฟยแล้ว หนานกงเย่กล่าวด้วยรอยยิ้ม น้องสาวเฟยวันนี้คุณก็ดูดีมาก คำพูดของหนานกงเย่ก็ไม่สุภาพ สิ่งที่เซียวเฟยสวมในวันนี้คือหนึ่งในเสื้อผ้าใหม่หลายชิ้นที่ผลิตขึ้นสำหรับปีใหม่ที่ดูสง่างามมาก เหมือนกับตัวของเซียวเฟยเองที่มีอารมณ์เย็น จึงเข้ากันอย่างลงตัว เมื่อทั้งสองคนพร้อมและออกเดินทางไปที่คฤหาสน์ของเจ้าหญิงหยงหยางทันที จริงๆแล้วมันยังเร็วกว่าเวลานัด แต่หนานกงเย่ไม่ชอบมาในช่วงเวลาที่มีผู้คนพลุกพล่าน จึงอยากจะไปให้เร็วสักหน่อย นอกจากนี้หากเธอมาเร็วกว่านี้เธอสามารถคุยกับหยงหยาง และแนะนำเซียวเฟยกับเจ้าหญิงหยงหยางได้ หนานกงเย่คิดว่าเธอมาถึงเร็วแล้ว แต่เธอคิดไม่ถึงว่าจะมีใครมาถึงเร็วกว่าเธอ เมื่อเธอลงจากรถม้าที่ประตูที่สองของคฤหาสน์เจ้าหญิง ฟู่หยุนหยานก็เข้ามาพบเธอและกระซิบกับเธอว่า องค์หญิงสามมาถึงแล้ว หนานกงเย่ตกตะลึงเมื่อได้ยินสิ่งนี้ พระราชวังไม่ได้ออกมาง่ายๆเหมือนคฤหาสน์ภายนอก องค์หญิงสามก่อนจะออกจากวังเธอยังคงต้องไปแสดงความเคารพต่อฮองเฮาก่อน นอกจากนี้พระราชวังมีขนาดใหญ่และมีประตูหลายชั้น จึงจะต้องใช้เวลาอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงจึงจะออกจากพระราชวังได้ แล้วการมาถึงคฤหาสน์เจ้าหญิง คงจะใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งอยู่ดี แน่นอนว่าฟู่หยุนหยานก็รู้ดี และแลกเปลี่ยนสายตากับหนานกงเย่ แต่เซียวเฟยไม่รู้เรื่องนี้ ดังนั้นสีหน้าของเธอจึงสงบและไม่แยแส เด็กหญิงทั้งสามเดินไปข้างหน้า และในไม่ช้าห้องโถงวูฟู่ก็ปรากฏตัวต่อหน้า หนานกงเย่กระซิบกับเซียวเฟย ท่านย่าหยงหยางเป็นคนใจดีมาก ฉันกับพี่ชายใหญ่ของคุณปฏิบัติต่อเธอเหมือนท่านย่าของเราเอง และคุณก็ทำได้เช่นกันไม่ต้องเป็นทางการมากเกินไป ใช่แล้ว ฟู่หยุนหยานพยักหน้าและเห็นด้วย ท่านย่าและท่านปู่หลิงต่างก็เป็นแม่ทัพในกองทัพเมื่อหลายสิบปีก่อน และพวกเรารู้จักกันมานานแล้ว ท่านย่าจะมีความสุขมากที่ได้พบคุณ เซียวเฟยพยักหน้าอย่างครุ่นคิด เธอรู้ว่ากองทัพขนนกแดงที่นำโดยองค์หญิงหยงหยางอยู่ภายใต้คำสั่งของปู่ของเธอ แต่เธอไม่รู้ว่าทั้งสองครอบครัวยังคงมีความสัมพันธ์ที่ดีเช่นนี้ ขณะที่พวกเขาพูดพวกเขาก็มาถึงด้านนอกห้องโถงหลักของห้องโถงวูฟู่ และเสียงประหลาดใจขององค์หญิงสามก็ดังมาจากข้างใน ลูกพี่ลูกน้องอยู่ ปรากฏว่าพระชายาซื่อจือแห่งเจิ้นหนานเป็นผู้ช่วยชีวิตของคุณ ฉันจำความกรุณาที่พระชายาซื่อจือที่มีต่อฉันได้เสมอ ในเวลาเดียวกันกับที่วันอยู่พูด หนานกงเย่และคนอื่นๆก็เข้ามาในห้อง และดวงตาของเขาก็มองไปทันที ขณะนี้มีคน5 คนนั่งอยู่ในห้องนี้ นอกจากหยงหยาง เวินหยูและองค์หญิงสามแล้วนายฟู่และฟู่หยุนเหอก็อยู่ที่นั่นด้วย เย่เอ๋อมาที่นี่ หยงหยางซึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้หลัก เมื่อเห็นหนานกงเย่ก็โบกมือด้วยรอยยิ้ม จากนั้นมองไปที่เซียวเฟย คนนี้ต้องเป็นน้องสาวของอายี่ใช่ไหม เซียวเฟยโค้งคำนับให้หยงหยาง เฟยเอ๋อคารวะเจ้าหญิงหยงหยาง หยงหยางได้รู้จากฟู่หยุนหยานว่าพี่สะใภ้น้องสามีเข้ากันได้ดี เธอจึงพูดด้วยรอยยิ้ม น้องสาวเฟยเรียกฉันว่าย่าหยงหยางตามพี่ชายและพี่สะใภ้ของคุณเถอะ เซียวเฟยเหลือบมองหยงหยางด้วยความประหลาดใจ นี่เป็นครั้งแรกที่เธอเห็นหญิงชราที่ดูสดใสเช่นนี้ เธอมองไปทางหนานกงเย่อีกครั้ง และเมื่อเธอเห็นหนานกงเย่พยักหน้าไปทางเธอ เธอก็เปลี่ยนคำพูดอย่างสงบและทักทายอีกครั้ง เฟยเอ๋อคารวะท่านย่าหยงหยาง หยงหยางยิ้มอย่างอ่อนโยนมากขึ้น และถอดจี้หยกออกจากเอวของเธอแล้วมอบให้เซียวเฟย จากนั้นหนานกงเย่และเซียวเฟยก็ไปทักทายองค์หญิงสาม องค์หญิงสามโบกมืออย่างอ่อนโยนและใจกว้าง เพื่อบอกว่าพวกเขาไม่จำเป็นต้องโค้งคำนับจากนั้นก็พูดด้วยรอยยิ้มว่า พระชายาฉันเพิ่งได้ยินลูกพี่ลูกน้องอยู่พูดถึงคุณ ฉันไม่คิดว่าพระชายาจะเป็นผู้ช่วยชีวิตของลูกพี่ลูกน้องอยู่ด้วย พระชายาช่างเป็นคนที่ทำดีโดยไม่ต้องการผลตอบแทนจริงๆ ซึ่งทำให้ฉันชื่นชมคุณมาก หนานกงเย่ยิ้มเล็กน้อยแล้วตอบว่า ฝ่าบาทมันเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย เวินหยูยืนขึ้นทักทายหนานกงเย่และเซียวเฟยอย่างสุภาพแล้วพูดว่า ถึงพระชายาคิดว่านี่เป็นเพียงสิ่งเล็กน้อย แต่สำหรับฉันมันเป็นสิ่งใหญ่มาก และสามารถเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของฉันได้ ลูกพี่ลูกน้องอยู่พูดถูก องค์หญิงสามเห็นด้วยดวงตาสีดำสดใสคู่หนึ่งเปล่งประกาย หลังจากที่ทุกคนนั่งแล้วองค์หญิงสามก็พูดอย่างอบอุ่น ท่านย่าหยงหยางลูกพี่ลูกน้องอยู่ ฉันได้ยินมาว่าสวนบ๊วยในคฤหาสน์ของเจ้าหญิงมีชื่อเสียงมาก ช่วงนี้ดอกบ๊วยกำลังบานสะพรั่ง ฉันจะขอไปชมดอกบ๊วยได้ไหม นั่นย่อมได้แน่นอนเวินหยูพยักหน้า จากนั้นมองไปที่เซียวเฟยและถามด้วยรอยยิ้มว่า คุณหนูเซียวคงจะเป็นคนที่ชอบดอกบ๊วยด้วยใช่ไหม ใบหน้าที่สง่างามและหล่อเหลาของเขามักจะมีความอ่อนน้อมถ่อมตน รอยยิ้มของเขาทำให้ผู้คนหลงรักเขาทันทีที่เห็น เครื่องแต่งกายของเซียวเฟยในวันนี้เห็นได้ชัดเจน ดังนั้นเธอจึงไม่แปลกใจและพยักหน้าเห็นด้วย ดวงตาของเวิร์นอยู่เริ่มอ่อนโยนขึ้นและเขาพูดว่า ไม่ทราบว่าคุณหนูเซียวจะมากับเราเพื่อชมดอกบ๊วยด้วยได้ไหม เมื่อได้ยินเช่นนี้ใบหน้าขององค์หญิงสามก็แข็งทื่อ และเธอก็รีบปกปิดสีหน้าบูดบึ้งของเธอ หนานกงเย่ก็กำลังพูดคุยกับเซียวเฟย น้องสาวเฟยป่าบ๊วยที่บ้านของท่านย่าหยงหยางนั้นโดดเด่นอย่างแท้จริง ตามที่หลิวเนียงกล่าว ถ้าวังเจ้าหญิงของพวกเขาอ้างว่าเป็นอันดับสอง คงมีเพียงพระราชวังเท่านั้นที่กล้ากล่าวว่าเป็นอันดับหนึ่ง หนานกงเย่พูดในภายหลังพร้อมกับล้อเลียน แต่ฟู่หยุนหยานไม่ได้จริงจังกับมัน เธอยืดอกอย่างมั่นใจและพูดว่า นั่นแน่นอนคุณไม่คิดอย่างนั้นเหรอ นางฟู่ถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ หลิวเนียงช่างไม่รู้ว่าควรจะถ่อมตัวยังไงดี เด็กคนนี้น่ากังวลมาก ดีที่เธอจะแต่งงานแล้วในปีนี้ ดวงตาของเซียวเฟยเป็นประกายและเธอก็พยักหน้าซ้ำและซ้ำเล่า พี่สะใภ้หลิวเนียง ถ้าอย่างนั้นฉันต้องไปดูด้วย ใบหน้าสวยงามขององค์หญิงสามแข็งทื่อขึ้นอีกเล็กน้อย เมื่อรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอกำลังจะหมดลง สาวใช้ก็เข้ามาในห้องและรายงานไปยังหยงหยางว่า ฝ่าบาทเจ้าหญิงหยุนเฉิงคุณชายใหญ่หยวน คุณชายรองหยวนและเจ้าเมืองหลิวซวงมาถึงประตูที่สองแล้ว หยวนหยูอี้มาแล้ว หนานกงเย่และฟู่หยุนหยานแลกเปลี่ยนสายตา ฟู่หยุนหยานกำลังจะไปที่ประตูที่สองเพื่อต้อนรับพวกเขา แต่สาวใช้อีกคนรีบเข้ามาและรายงานว่า ฝ่าบาทรถม้าขององค์ชายใหญ่องค์ชายรององค์ชายห้าและองค์หญิงสี่มาถึงมุมถนนแล้ว ขณะนี้ยังเหลือเวลาอีกหนึ่งก้านธูปก่อนถึงเวลาที่เขียนไว้ในบัตรเชิญ และแม้แต่แขกส่วนใหญ่ก็ยังไม่มาถึง เป็นที่ชัดเจนว่าเจ้าชายและเจ้าหญิงทุกคนต่างให้ความสำคัญกับหยงหยางเป็นอย่างยิ่ง เป็นเรื่องจริงที่หยงหยางไม่เพียงแต่ได้รับความเคารพอย่างลึกซึ้งจากจักรพรรดิเท่านั้น แม้ว่าเธอจะมอบอำนาจทางทหารคืนให้กับกองทัพแล้ว แต่เธอก็ยังคงเป็นหนึ่งในบุคคลที่โดดเด่นที่สุดในกองทัพต้าหยู หลังจากนั้นไม่นานนายท่านฟู่และภรรยาของเขาและคุณชายฟู่ ได้นำองค์ชายและองค์หญิงรวมถึงตระกูลหยวนเข้ามา หยวนหยูอี้และองค์ชายห้าสนิทกับหนานกงเย่มาก ดังนั้นทันทีที่พวกเขาเข้ามาในห้อง พวกเขาทั้งหมดก็พยักหน้าให้หนานกงเย่เล็กน้อยและหนานกงเย่ก็ยิ้มกลับ ด้วยการเพิ่มคนเหล่านี้ ห้องโถงใหญ่เดิมที่ว่างเปล่าก็ดูแออัดและบรรยากาศก็มีชีวิตชีวามาก ทุกคนใช้เวลาเคารพกันตามพิธีจนเสร็จสิ้น ฮั่นหลิงกวนมองไปที่องค์หญิงสามด้วยรอยยิ้มแล้วพูดว่า น้องหญิงสามทำไมคุณมาที่นี่คนเดียวและไม่บอกอะไรกับพวกเราที่เหลือเลย ขณะที่เขาพูดเขาจงใจมองไปที่องค์หญิงสี่ ราวกับจะพูดว่าทำไมคุณถึงทิ้งน้องสาววัย6 ขวบและออกมาจากวังเพียงลำพัง คำพูดของฮั่นหลิงกวนฟังดูแปลกๆและเขาก็รู้สึกแปลกใจด้วย องค์หญิงสามไม่เคยสนิทกับคฤหาสน์ของเจ้าหญิงหยงหยางมาก่อน แล้วทำไมวันนี้เธอถึงใส่ใจขนาดนี้ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้แล้วฮั่นหลิงกวนก็เหลือบมองเวินหยูอย่างสงบ และเวินหยูก็ส่ายหัวอย่างไร้ร่องรอย บ่งบอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน องค์หญิงสามไม่เคยคิดที่จะพาองค์หญิงสี่ออกจากวังพร้อมกับเธอ เมื่อฮั่นหลิงกวนพูดแบบนี้ ดวงตาของเธอมีร่องรอยของความลำบากใจปรากฏขึ้น และด้วยท่าทางที่อ่อนโยนและน่ารื่นรมบนใบหน้าของเธอเธอก็พูดว่า พี่ชายรองฉันบังเอิญตื่นเช้าและมีเวลาว่างจึงมาที่นี่ก่อน ทุกคนรู้ว่านั่นเป็นเพียงข้อแก้ตัว ฮั่นหลิงกวนไม่ได้ถามต่อเขาแค่ใช้ความคิด เมื่อเห็นว่ามีคนจำนวนมาก หยงหยางพบว่าไม่สะดวกที่จะพูดคุย ดังนั้นเธอจึงสั่งให้ฟู่หยุนหยานและเวินหยูพาพวกเขาออกไปเที่ยวเล่นข้างนอก ให้หยุนเฉิงอยู่คนเดียวเพื่อคุยกับเธอในห้องโถงหวู่ฟู่ ลมหนาวข้างนอกพัดมา และถึงแม้ว่าพวกเธอจะถูกห่มด้วยเสื้อคลุมหนาๆแต่สาวๆก็อดไม่ได้ที่จะถอยกลับ โดยเฉพาะองค์หญิงสี่วัย6 ขวบ ซึ่งแก้มอันละเอียดอ่อนของเธอยังคงแดงเพราะความหนาวเย็น องค์หญิงสามพูดเบาๆน้องหญิงสี่ในเมื่อคุณรู้สึกไม่สบาย คุณก็ควรจะพักผ่อนให้เต็มที่ในวัง ฟังดูเหมือนพี่สาวจะใส่ใจน้องสาวของเธอมาก แต่ทุกคำพูดเต็มไปด้วยการตำหนิ ซึ่งทำให้คนอื่นๆรู้สึกไม่สบายใจ แต่พวกเขาไม่สามารถหาข้อตำหนิใดๆได้ องค์หญิงสี่นั้นยังเด็กแต่ก็อ่อนไหวมาก เธอจ้องมององค์หญิงสามด้วยความเขินอาย ที่จริงแล้วเธอไม่ได้รู้สึกอึดอัดแต่อย่างใด เพียงแต่รู้สึกคันเล็กน้อยที่ปลายจมูกเมื่อลมหนาวพัดมา ในเวลานี้สาวใช้จากคฤหาสน์เจ้าหญิงยิ้มและพยายามทำให้ทุกอย่างราบรื่นโดยกล่าวว่า ฝ่าบาทพระชายาเจ้าเมืองหลิวซวงคุณหนูเซียวมังกรไฟในศาลาหวังเหมยถูกเผาไม่มาทั้งวัน และตอนนี้ข้างในอบอุ่นมากโปรดอดทนสักครู่ก็จะถึงแล้ว ในไม่ช้า ศาลาหวังเหมยและศาลาตงหยุนก็ปรากฏต่อหน้าพวกเขา และกลุ่มก็แยกออกเป็นสองกลุ่ม เวินหยูพาองค์ชายใหญ่และชายหนุ่มคนอื่นๆไปที่ศาลาตงหยุน ขณะที่ฟู่หยุนหยานเป็นผู้นำหนานกงเย่และคนอื่นๆไปที่ศาลาหวังเหมย อย่างที่สาวใช้พูดในศาลาหวังเหมยนั้นอบอุ่นมาก และแม้แต่การสวมชุดบางๆก็อาจจะเพียงพอแล้ว ทันทีที่สาวๆเข้ามาในห้องพวกเธอแทบรอไม่ไหวที่จะถอดเสื้อคลุมออก สาวใช้ในบ้านของเจ้าหญิงฉลาดมากและรีบนำชาขิงร้อนมาให้กับองค์หญิงสี่ทันที หลังจากดื่มไปหนึ่งถ้วยองค์หญิงสี่ก็ดูดีขึ้นมาก ลูกพี่ลูกน้องหยาน องค์หญิงสามร้องเรียกเบาๆ ฉันได้ยินมาว่าเราสามารถมองเห็นป่าบ๊วยจากศาลาหวังเหมยได้ ช่วยพาฉันไปชมหน่อยสิ องค์หญิงสามมีสถานะสูงสุดในศาลาหวังเหมย เนื่องจากเธอร้องขอสิ่งนี้ ฟู่หยุนหยานซึ่งเป็นทั้งเจ้าบ้านและลูกพี่ลูกน้อง ดังนั้นเธอจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเห็นด้วย ฟู่หยุนหยานพาทุกคนขึ้นไปบนชั้นสอง จากหน้าต่างตะวันออกเฉียงใต้บนชั้นสองเราสามารถมองเห็นป่าบ๊วยที่อยู่ถัดจากศาลาหวังเหมย ซึ่งมีทั้งดอกบ๊วยสีขาวบ๊วยฤดูหนาวและบ๊วยสีแดงบานสะพรั่งท่ามกลางลมหนาว แค่ยืนริมหน้าต่างก็สามารถเก็บดอกบ๊วยที่ใกล้ที่สุดได้อย่างง่ายดาย เซียวเฟยรู้สึกทึ่งกับภาพนั้น แม้ว่าเธอจะเข้าร่วมงานเลี้ยงชมดอกบ๊วยครั้งสุดท้ายที่คฤหาสน์หยุนเฉิงด้วย แต่ตอนนั้นยังเป็นช่วงต้นฤดูหนาว ดังนั้นดอกไม้ฤดูหนาวบางดอกจึงบานเล็กน้อยเท่านั้น แต่ตอนนี้เป็นเทศกาลชมดอกบ๊วยแล้ว องค์หญิงสามรู้สึกเสียใจเล็กน้อยกับการตัดสินใจของเธอ ทันทีที่เธอเข้ามาใกล้แม้ว่าวันนี้ลมจะไม่พัดเข้ามาเต็มที่ แต่เธอก็สัมผัสได้ถึงลมหนาวทันทีที่เธอเข้าใกล้หน้าต่าง เธอกำลังคิดว่าจะหาข้ออ้างเพื่อออกไปดีหรือไม่ เมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าเดินขึ้นบันไดมา ปรากฏว่ามีสตรีจากคฤหาสน์อีกหลายคนมาถึงแล้ว เมื่อได้ยินว่าองค์หญิงสามอยู่บนชั้นสอง พวกเขาก็เข้ามาทักทายเธอ องค์หญิงสามใช้ประโยชน์จากสถานการณ์ เดินไปที่อ่างถ่านที่มีเหล่าผู้หญิงรายล้อมอยู่ เซียวเฟยยังคงมองดูป่าบ๊วยในระยะไกลพึมพำกับตัวเอง ราวกับว่าเธอกำลังมีสมาธิกับบทกวีบางบท เมื่อเห็นความหลงไหลของเซียวเฟยฟู่หยุนหยานจึงพูดด้วยรอยยิ้ม อาเฟยฉันจะพาคุณไปเดินเล่นในป่าบ๊วยดีไหม ท่านย่าฟู่เป็นคนเชิญองค์หญิงสามและแขกผู้หญิงคนอื่นๆมาที่นี่ ดังนั้นการที่ฟู่หยุนหยานพาเซียวเฟยไปเที่ยวสักพักจึงไม่ใช่เรื่องเสียมารยาท เซียวเฟยมองดูหนานกงเย่อย่างขอความเห็น และหนานกงเย่ก็พูดด้วยรอยยิ้ม น้องสาวเฟยเราไปกันเถอะ หยวนอยู่อี้ตัวสั่นเพราะความหนาวเย็นแล้วและพูดอย่างเร่งรีบ พวกคุณไปกันเถอะฉันจะไม่ไป มันหนาวมากฉันควรซ่อนตัวอยู่ในบ้านดีกว่า ฟู่หยุนหยานส่ายหัวและถอนหายใจ ลูกพี่ลูกน้องอี้ฉันบอกคุณมานานแล้วว่าคุณควรออกกำลังให้มากขึ้นจะได้ไม่กลัวความหนาวมากนัก ดูอาเฟยซึ่งมาจากทางใต้ยังมีสุขภาพดีมากกว่าคุณอีก หยวนอยู่อี้เหลือบมองฟู่หยุนหยานอย่างเคืองๆฉันก็เคยบอกคุณไปแล้วว่าเป็นผู้หญิงควรแต่งตัวเพื่อเอาใจตัวเอง คุณควรใส่ใจกับรูปลักษณ์ของคุณให้มากกว่านี้ คุณเคยเชื่อฟังฉันไหม พวกลูกพี่ลูกน้องทะเลาะวิวาทกัน แต่บรรยากาศมีความกลมกลืนกันอย่างมาก เซียวเฟยมองพวกเขาด้วยรอยยิ้มเล็กน้อยในดวงตาที่เย็นชาของเธอ ครั้งหนึ่งเธอเคยอิจฉาความสัมพันธ์ใกล้ชิดของพวกเขาในฐานะลูกพี่ลูกน้อง อิจฉาพวกเขาและพี่สะใภ้ที่มีเพื่อนสนิทเช่นนี้ แต่ตอนนี้เธอไม่อิจฉาพวกเขาแล้ว เพราะเธอและพี่สะใภ้ของเธอก็เหมือนกับพวกเขา พวกเขาสองสามคนเดินลงไปข้างล่างพูดคุยและหัวเราะกัน แต่ในที่สุดหยวนหยูอี้ก็ไม่ได้เดินตามพวกเขาออกไป ฟู่หยุนหยานสวมเสื้อคลุมของเธออีกครั้ง นำหนานกงเย่และเซียวเฟยไปที่ป่าบ๊วยและพูดว่า อาเฟยนี่เป็นครั้งแรกของคุณในเมืองหลวง ดังนั้นคุณต้องไม่เคยเข้าร่วมในงานเลี้ยงผิงไฟในเมืองหลวงเลย งานเลี้ยงผิงไฟนี้ไม่เพียงแต่มีศาลาอบอุ่นที่นี่เท่านั้น แต่ยังมีศาลาอบอุ่นอื่นอีกด้วย ขณะที่เธอพูด เธอก็ชี้ไปที่ศาลาที่มองเห็นได้เลือนลางในสวนบ๊วยและพูดว่า ดูสิที่นั่นแหละ มีฉากกั้นขนาดใหญ่หลายบานล้อมรอบศาลานวลเพื่อกั้นจากลมหนาว หนานกงเย่อธิบายด้านข้าง มีเครื่องทำความร้อนฝังอยู่ในพื้นดินของศาลาหนานหนิง ดังนั้นศาลาจึงอบอุ่นราวกับฤดูใบไม้ผลิ ตราบใดที่คุณกั้นลมคุณก็สามารถดื่มสุราและเพลิดเพลินกับดอกบ๊วยฤดูหนาวได้ ศาลานวลหนิงมีความสง่างามมาก ดังนั้นผู้สูงศักดิ์ในเมืองหลวงแห่งนี้ยังคงชอบที่จะจัดงานเลี้ยงอบอุ่นแบบนี้ นี่เป็นครั้งแรกที่เซียวเฟยได้ยินเรื่องนี้และเธอก็พบว่ามันแปลกใหม่มาก ฟู่หยุนหยานโบกมืออย่างกล้าหาญ ไปนั่งในศาลาอบอุ่นกันเถอะ พวกเขาทั้งสามเดินช้าๆเข้าไปในป่าบ๊วย พวกเขาได้ยินเสียงดนตรีอันไพเราะดังมาจากป่า ทิศทางเสียงฉินมาจากทิศทางของนวลติง เห็นได้ชัดว่าคนที่เล่นฉินมีทักษะพิเศษ ทุกจังหวะล้วนถูกต้อง บทเพลงที่บรรเลงนั้นไม่เพียงแต่ไพเราะจับใจแต่ยังนุ่มนวลแต่หนักแน่น ผู้ฟังจะนึกถึงภาพดอกบ๊วยที่พลิ้วไหวตามสายลม เซียวเฟยขมวดคิ้วและโพล่งออกมา นี่คือเพลง ดอกบ๊วยสามดอก ดังคำพูดที่ว่า ดอกบ๊วยดอกแรกดุจสายลมอ่อนไหว ดอกบ๊วยดอกที่สองดุจหิมะล่องลอย ดอกบ๊วยดอกที่สามดุจแสงแดดและร่มเงา เสียงฉินที่ไพเราะและในระหว่างที่บรรเลงเพลง เกล็ดหิมะบางส่วนตกลงมาจากท้องฟ้าจริงๆ เพิ่มแนวความคิดทางศิลปะให้กับเสียงฉิน เกล็ดหิมะเย็นๆตกลงบนผิวหนังและกลายเป็นน้ำหิมะ เซียวเฟยกลับมาสัมผัสได้ด้วยเสียงฉินและพูดว่า พี่สะใภ้หลิวเนียง เนื่องจากมีคนอยู่ในศาลาหนานหนิงเราก็กลับไปที่ศาลาหวังเหมยกันก่อนเถอะ ฟู่หยุนหยานคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ถ้าคนในศาลาอบอุ่นเป็นผู้ชายก็คงไม่ดีถ้าไปพบกับเขา เธอกำลังจะตอบเมื่อได้ยินเสียงขององค์ชายห้าดังมาจากศาลานวล พี่สาวเย่ลูกพี่ลูกน้องหยานคุณก็อยู่ที่นี่ด้วย ขณะที่พูดองค์ชายห้าก็เดินออกจากศาลานวล ตามมาด้วยองค์ชายรองฮั่นหลิงกวน หญิงสาวทั้งสามรีบก้าวไปข้างหน้าเพื่อทักทายเจ้าชายทั้งสอง ในเวลาเดียวกันเสียงฉินในศาลาอบอุ่นก็หยุดลง และร่างที่คุ้นเคยอีกคนก็เดินออกมา ลูกพี่ลูกน้องอยู่ ฟู่หยุนหยานร้องด้วยความประหลาดใจ คนที่เล่นฉินเมื่อกี้คือคุณหรอกหรือ ไม่คิดว่าทักษะการเล่นฉินของลูกพี่ลูกน้องอยู่จะเก่งขนาดนี้ เวินหยูพยักหน้าแสดงนัยยะด้วยความเขินอายและโค้งคำนับว่า ฉันขอโทษที่ทำให้ลูกพี่ลูกน้องหยานพระชายาซื่อจื่อและคุณหนูเซียวต้องขบขันแล้ว เซียวเฟยตอบอย่างจริงจัง คุณชายเวินเล่นฉินเก่งมาก แต่คุณค่อนข้างตึงเครียดอยู่กับการแสดงทักษะฉินมากเกินไป คุณควรคิดถึงความคิดทางศิลปะและผ่อนคลายให้มากขึ้น คุณจะไปถึงระดับที่สูงกว่านี้ได้อย่างแน่นอน คนที่ไม่รู้จักเซียวเฟยหรือใจแคบจะต้องโกรธอย่างแน่นอนเมื่อได้ยินสิ่งนี้ แต่ฟู่หยุนหยานซึ่งรู้นิสัยเซียวเฟยและกำลังจะอธิบายบางอย่างให้เวินหยูฟัง แต่เธอก็ได้ยินเวินหยูพูดอย่างจริงใจ การฟังคำพูดของคุณหนูดีกว่าการอ่านหนังสือมา10 ปี เวินหยูรู้สึกขอบคุณสำหรับคำแนะนำของคุณ คุณหนูเซียวชำนาญเรื่องฉินมาก หวังว่าคุณหนูจะให้คำแนะนำแก่ฉันอีกได้ไหมในอนาคต แม้ว่าเวินหยูจะเป็นหลานชายของท่านย่าหยงหยาง แต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็เป็นผู้ชาย ดังนั้นจึงไม่เหมาะสมที่จะให้เซียวเฟยที่เป็นสตรีในห้องส่วนตัวให้คำแนะนำชายหนุ่ม หนานกงเย่กำลังจะปฏิเสธ แต่เซียวเฟยพูดขึ้นก่อนและพูดอย่างตรงไปตรงมา ทักษะการเล่นฉินของคุณชายเวินดีกว่าของฉันมาก และฉันรู้สึกละอายใจที่จะบอกว่าฉันด้อยกว่าคุณ เพียงแต่วิธีการเล่นฉินอยู่ที่สภาวะจิตใจ แล้วทักษะการเล่นฉินจะดีขึ้นอย่างก้าวกระโดด เวินหยูกล่าวอย่างนอบน้อม สิ่งที่คุณหนูเซียวพูดนั้นเป็นความจริง เซียวเฟยพยักหน้าท่าทางของเธอดูเหมือนจะพูดว่า เด็กคนนี้สามารถสอนได้ ลีหลีเกือบจะกลั้นหัวเราะไว้ไม่ได้และกัดฟันเพื่อกลั้นไว้ นี่เป็นนิสัยของเซียวเฟยจริงๆหนานกงเย่ยิ้มและพูดว่า ฟาบาทหิมะเริ่มตกแล้วเรากลับไปที่ศาลาอบอุ่นกันเถอะ โดยเฉพาะองค์ชายห้า ถึงแม้สุขภาพของเขาค่อยๆดีขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็ยังอ่อนแอกว่าคนทั่วไปเล็กน้อย จึงไม่เหมาะที่จะอยู่ท่ามกลางหิมะที่หนาวเย็น ฮั่นหลิงกวนมองขึ้นไปบนท้องฟ้าและชมเชย หิมะที่เป็นมงคลบ่งบอกถึงการเก็บเกี่ยวที่ดี ท่านย่าหยงหยางรู้วิธีเลือกวันจริงๆ ที่ทำให้เราได้ชมดอกบ๊วยท่ามกลางหิมะ ขณะที่เขาพูดทั้งกลุ่มก็เดินออกจากป่าบ๊วย และมุ่งหน้าสู่ศาลาอบอุ่นแล้วแยกทางกัน หนานกงเย่และพรรคพวกของเธอกลับมาที่ศาลาหวังเหมยอีกครั้ง หนานกงเย่และคนอื่นๆเพิ่งถอดเสื้อคลุมออกเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าเดินลงมาชั้นล่าง องค์หญิงสามเดินลงมาท่ามกลางแขกรับเชิญหญิงกลุ่มหนึ่งและเดินมาหาพวกเขา ใบหน้าขององค์หญิงสามดูแข็งทื่อเล็กน้อย แต่เธอยังคงพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนตามปกติของเธอ ลูกพี่ลูกน้องหยานคุณเพิ่งไปป่าบ๊วยกับพี่ชายและน้องชายห้าใช่ไหม ทำไมคุณไม่บอกให้ฉันไปด้วย เมื่อสักครู่นี้องค์หญิงสามอยู่ที่ริมหน้าต่าง เธอบังเอิญเห็นกลุ่มของหนานกงเย่กล่าวคำอำลากับองค์ชายรองและคนอื่นๆ ในตอนแรกเธอไม่ได้จริงจังกับเรื่องนี้ แต่เมื่อเห็นเวินหยูอยู่ท่ามกลางชายหนุ่มเหล่านั้น ใบหน้าของเธอก็มืดลง เธออดไม่ได้ที่จะสงสัยว่าหนานกงเย่และฟู่หยุนหยานจงใจพยายามจับคู่เวินหยูกับเซียวเฟยหรือเปล่า องค์หญิงสามเริ่มโกรธมากขึ้นเมื่อคิดถึงเรื่องนี้ และรีบลงมาชั้นล่าง แม้ว่าองค์หญิงสามจะยิ้ม แต่น้ำเสียงของเธอกลับมีท่าทีสงสัยโดยไม่รู้ตัว เธอคิดว่าเธอซ่อนมันไว้อย่างดีแต่ทุกคนก็รู้สึกได้ ฟู่หยุนหยานขมวดคิ้วไม่พอใจในตอนแรก และในที่สุดก็พูดอย่างใจเย็น องค์หญิงสามเราบังเอิญไปพบกับองค์ชายรองและองค์ชายห้าในป่าบ๊วยเมื่อสักครู่นี้ หากองค์หญิงสามสนใจ ฉันก็สามารถพาฝ่าบาทไปที่ป่าบ๊วยได้เช่นกัน เราจะไปกันเลยไหม มันเป็นวันที่อากาศหนาวและเธออาจไม่สามารถพบเขาได้ องค์หญิงสามก็หมดความสนใจและพูดอย่างเบื่อหน่ายเล็กน้อย ฉันแค่พูดเล่น เธอมองดูเซียวเฟยอย่างรวดเร็วและเธอยังคงรู้สึกไม่มีความสุข แม้ว่าเธอจะเห็นได้ชัดว่าเป็นเธอเป็นเจ้าหญิงที่เหนือกว่า แต่ทำไมฟู่หยุนหยาน ท่านย่าหยงหยางและเวินหยูถึงแสดงความรักต่อเซียวเฟยมากกว่าเธอ ในเวลานี้หลังจากที่สาวใช้ประกาศ เจ้าหญิงหยงหยางและหยุนเฉิงก็มาถึง เหล่าสตรีทุกคนก็รีบลุกขึ้นมาทักทายและทำความเคารพ หยงหยางมีอารมณ์สบายๆและไม่ชอบสิ่งทางสังคมที่สุภาพเหล่านี้เสมอ หลังจากให้สาวๆทำตัวตามสบายแล้ว เธอก็ขึ้นไปที่ชั้นสองกับพวกเธอและนั่งลงทีละคนตามสถานะและอันดับของพวกเธอ เหล่าสาวใช้เสิร์ฟชาดอกบ๊วย หลังจากดื่มชาแล้วหยุนเฉิงก็รู้สึกรื่นเริงและพูดว่า เสด็จอาคุณก็รู้ว่าฉันชอบความมีชีวิตชีวาอยู่เสมอ หายากที่จะมีเด็กสาวจำนวนมากมาที่นี่ในวันนี้ และยังมีสตรีที่มีความสามารถมากมายในหมู่พวกเขา ทำไมไม่ลองให้โอกาสพวกเขาได้แสดงความสามารถล่ะ ก่อนที่หยงหยางจะพูดอะไร องค์หญิงสามก็ลุกขึ้นและพูดอย่างอ่อนโยน ท่านย่าพูดถูกวันนี้ให้ฉันเล่นเพลงเพื่อเป็นการเริ่มการแสดงก่อนเถอะ เมื่อองค์หญิงสามอาสาก็ไม่มีใครคัดค้าน หลังจากเวลาชาหนึ่งถ้วยองค์หญิงสามก็นั่งลงหลังโต๊ะฉิน ในไม่ช้าเสียงฉินอันไพเราะและทรงพลังก็ไหลออกมาจากนิ้วเรียวของเธอ หนานกงเย่เลิกคิ้วเล็กน้อย นี่ไม่ใช่เพลงการซุ่มโจมตีด้วยมีดบินที่เธอเล่นที่ชมรมจินซินหรือ สตรีส่วนใหญ่ได้ยินก็รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย เพราะวันนี้เป็นงานเลี้ยงผิงไฟที่หรูหรา ถ้าเล่นเพลงดอกบ๊วยสามดอกก็จะกลมกลืนกับบรรยากาศอย่างงดงาม แต่การเล่นเพลงการซุ่มโจมตีด้วยมีดบินที่เต็มไปด้วยการสังหารนั้นทำให้ดูแปลกแยกไป แต่ต้องยอมรับว่าทักษะการเล่นฉินขององค์หญิงสามนั้นยอดเยี่ยมจริงๆไม่เพียงแต่เธอจะไม่มีข้อบกพร่องเท่านั้น แต่ยังไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับผู้หญิงที่จะเล่นเพลงฉินที่หนักเช่นนี้ พวกเขาทุกคนรู้ด้วยว่า ครั้งหนึ่งหนานกงเย่เคยเอาชนะธิดาเทพในการประชุมจินซินด้วยเพลงการซุ่มโจมตีด้วยมีดบิน ดังนั้นวันนี้องค์หญิงสามกำลังยั่วยุหนานกงเย่หรือเปล่า หรือว่าเธอแค่กำลังพยายามเอาใจท่านย่าหยงหยางเท่านั้น เมื่อทุกคนกำลังแอบคาดเดาเสียงฉินก็จบลงโดยไม่รู้ตัว ทันใดนั้นสตรีนางหนึ่งก็ปรบมือและกล่าวชมเชยว่า องค์หญิงสามมีทักษะการเล่นฉินที่พิเศษจริงๆฉันคิดว่าเธอเก่งที่สุดคนหนึ่งในเมืองหลวงแห่งนี้ สตรีอีกคนหนึ่งก็ตอบรับเสียงดังและยกย่ององค์หญิงสามอีกครั้ง แต่หยงหยางและหยุนเฉิงไม่ได้พูดอะไร แสงสีดำวาบในดวงตาขององค์หญิงสาม เธอยืนขึ้นและพูดด้วยรอยยิ้ม ฉันได้ยินมานานแล้วว่าคุณหนูเซียวจากวังเจิ้นหนานไม่เพียงแต่งดงามเท่านั้น แต่ยังมีความสามารถที่โดดเด่นมากอีกด้วย ไม่ทราบว่าคุณหนูเซียวจะให้เกียรติแสดงความสามารถให้พวกเราได้ชมกันได้หรือไม่ แต่ดวงตาของสตรีในห้องก็สว่างขึ้น และพวกเขาก็ได้ยินคำยั่วยุในคำพูดขององค์หญิงสาม รูปร่างหน้าตาของเซียวเฟยนั้นคล้ายคลึงกับเสี่ยวฟาง ถึงแม้เธอจะงดงามแต่ก็ไม่ใช่สาวงามที่มีความงามอันน่าทึ่งอย่างแน่นอน ส่วนในด้านพรสวรรค์ของเธอ เซียวเฟยอยู่ที่ซินเจียงตอนใต้มาตลอด นี่เป็นครั้งแรกที่เธอมาที่เมืองหลวง ใครจะรู้ว่าพรสวรรค์ของเธอเป็นอย่างไร ดังนั้นคำชมเชยขององค์หญิงสามจึงไม่ใช่สิ่งที่เธอหมายถึงอย่างชัดเจน ปรากฏว่าองค์หญิงสามไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณหนูเซียวจากวังเจิ้นหนาน